วันนี้มีการประมูลตอนเที่ยงเว้ยเที่ยงโว้ยเที่ยงแต่เดี๋ยวก่อนเที่ยง <laughs> เดี๋ยวเราขอไปดูก่อนที่ออฟฟิศ นี่ครับ กลายเป็น <laughs> ใหญ่ซะเปล่าเลยเด้อ ไม่มีอะไรเลยอย่างที่บอกเราซื้อรถแล้วเราขายหมดภายในวันนั้นเลยเป็นไงถ้าเกิดผมเป็นเซลแมนผมอะคงจะได้โล่ไปแล้วผมจะได้เลื่อนยศอะไรเผลอๆผมจะได้เป็นผู้จัดการร้านไปเรียบร้อยแล้ว กูก็เป็นผู้จัดการแล้วนี่หว่าใช่นี่มันร้านของฉันขอไปช้อปปิ้งในเมืองหน่อยละกันนะครับแล้วก็ใน part นี้เนี่ยผมว่าเดี๋ยวเราจะมาซื้อรถไอ้นั่นนะเห็นมีคนบอกว่าพี่ไม่ลองตามหารถ GTR ดูล่ะ GTR เหรอผมว่านะรถมันก็ค่อนข้างที่จะ หายากนะรถเอ้ยนั่นใช่ปะ เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันรถหรู รถไอ้นั่นหรือเปล่ารถเดี๋ยวใช่หรือเปล่าวะเนี่ยเอาไปโครงคล้ายๆแต่ว่าน่าจะไม่ใช่มั้งพี่นี่รถอะไรอ่ะ ออดี้ครับน้อง S5 ราคา 20,000 น่ะสภาพดูดีนะ 20,000 ด้วยซื้อไว้ขับเล่นละกันเห็นมีคนบอกว่าไม่ลองเก็บรถเอาไว้ขับดูบ้างแล้ว ผมเน้นขายอะผมไม่เน้นขับ <laughs> เราน่ะออกกำลังกายก็พอจ็อกกิ้งขอต่อสัก 15,000 นะครับพี่ 15,000 ครับน้อยไปน้องชายงั้นสัก 17,000 ละกันครับพี่ 17,000 เอา ขอบคุณครับเอาไปเก็บก่อนเลยที่จอดรถก็มีเยอะด้วย รถเอ้ารถติด ว้ายเลี้ยวไปบนโขกว้ายว้ายว้าย <laughs> เจอเสาสกัดดาวรุ่งจอดตายไปดิ ยิ่งคนในเมืองนี้มันขับสถุนอยู่ซะด้วยดูดิมันขับปาดตูดผมไป 3-4 รอบแล้วดีนะที่มันไม่ชนตูดผมไปเลยเอ้ยอันนี้ก็ดูดีเว้ยครับรถอะไรอีกรถดัชเชอร์แถมสภาพเยินเยอะอยู่นะแต่ว่ามันขายโคตรแพงเลยครับแมว เนี่ยมันมีรถใหม่ๆเริ่มเอามาขายแล้วเพราะว่าปกติเนี่ยในเมืองเนี่ยมันมักจะขายแต่รถอะไรแปลกๆก็ไม่รู้นะแต่ว่าพอวันหลังๆอ่ะผมว่านะไอ้พวกรถหรูๆอ่ะมันมักจะมาขายในเมืองในวันหลังๆครับเพราะวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่เราเล่นเนี่ยวันที่39ก็ไปแล้วอ่ะ ซึ่งมันก็เริ่มขายรถดีขึ้นใช่ป่ะ แต่ว่าประมูลดีที่สุดครับผมถ้าเกิดเราจะเอาไปขายต่อนะเพราะว่ามันเป็นรถที่เอาไว้จอดโชว์ไงล่ะปั้นราคาได้ยับยับเลย แต่อันนี้ไม่มีรถที่แบบขับต่ำกว่า10,000ไงส่วนใหญ่ก็100,000เขาเน้นใช้งานไงล่ะเฮ้ยเจอคันหนึ่งไอเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นซุปเปอร์คาร์ได้ซุปเปอร์คาร์แบบคลาสสิก ตรงนู้นไม่ใช่อย่างน้อยก็ได้มาคันหนึ่งแล้ววะในเมืองแต่ขับมากี่ไมล์ขอดูก่อน 46,000 สุดยอดแล้วราคา 8,500 ครับอ่ะฮะเดี๋ยวนะ 8,500 เหรอ เอ้ยแปลกๆนั่นไง 8,500 น่าจะเช็คดูก็ได้นะ800อ่ะเช็คก็ได้เช็คสักนิดหนึ่งมันแปลกๆผมว่ามันน่าจะเป็นรถที่ ไม่แพงแบบว่า ไม่หรูมากนะ CX แต่ว่าเช็คหน่อยละกันนี่ขนาดยังไม่ถึงหมื่นกูยังเช็ค ว้าย มีของไม่ตรงปก2อย่างไม่มี ABS กับ Racing Kit แต่ว่ามันบอกว่ามีมึงลดมาให้กูเลยผัวฉันเศร้าใจวิ่งไปแล้วค่ะรถก็ได้เหลือ 7,700 7,000 เลยยังไม่พอใจอะครับขอ 5,000 ถ้วน <laughs> เสียตังค์ชัดๆ 5,500 ล่ะครับแหมมึงเพิ่มมา500 เหรียญเอา 6,000 ก็ได้ 6,000 ไม่ได้จริงๆค่ะถูกไปอ่ะ 7,000 ก็ได้ 7,000 7,000 ซื้อราคาเต็มก็ได้ ดีค่ะ รถให้ไม่เท่าไหร่เอาเถอะ คันเนี้ยผมว่าเอาไปขับเล่นน่ะได้ครับเอาไปขับเล่น ได้อยู่เพราะว่ารถขับเล่นน่ะถูกๆก็พอแล้วรถหรูๆเนี่ยเก็บไว้ขายดีกว่าบ่ายโมงแล้วเชี่ยเลยมาชั่วโมงนึง มา <laughs> รีบวิ่งแล้วเข้าวิ่งแบบพี่ตูน แล้วโอ้โหเชี่ยชั่วโมงครึ่งแน่ๆเลยตอนนี้รถคันที่2มันน่าจะขายอยู่แล้ว เร็วแล้วไม่นะกูขายเพลินรถยืมเอาไปขับก่อนตอนนี้รถซุปเปอร์คาร์มันอาจจะขายออกไปแล้วก็ได้ 3-4 คันน่ะ ขับรถไปเลย ยายจอดนั่นไงมันขายคันที่2แล้วว้ายคันแรก <laughs> จอดไปเลยคันแรกรถเปิดประทุนอยู่อุ้ยรถเปิดประทุนมันยังไม่แพงมากโอ้ยคันนี้ 15,000 ไม่เท่าไหร่คันนี้ไม่เท่าไหร่ไปแล้วไปเลย โอ้ดีนะเนี่ยแต่คันแรกผมว่าอุ้ยแต่คันแรก ออดี้ไม่รู้รุ่นไหนอ๋อคันละ 32,000 นี่ไงดีที่มันไม่แพงมากโอ้ยเพราะฉันอยากได้คันละเป็นแสนไงล่ะมันได้ทีเดียวเยอะกว่าถ้าเกิดซื้อคันละหมื่นเนี่ย เสร็จดุง <laughs> ไม่เอาละนะตอนนี้เนี่ยฉันเน้นขายแต่ปลาใหญ่ ปลาเล็กๆน้อยๆเก็บไปกินเองแล้วกันเก็บไปขับเองที่บ้านบึ้นๆเนี่ยบึ้นๆรีบปล่อยคันที่4ออกมาสิเอาต่อขำๆก็ได้318อ่ะ ไม่นะ เฮ้ยสักหน่อยก็ได้มั้ง600ไป 22,000 7อ้าว ได้กูเฉยเฮ้ยนี่ไง เชด รถเฟอร์รารี่ F430 เริ่มต้นที่ 200,000 นี่ไง คันนี้แหละ ต่อไปเลยต่อไปแล้วเดี๋ยวผมเริ่มโหลดช้าๆกูรีบชอน <laughs> กูจะรีบ ไม่ของเล่นของฉัน อย่างนี้เลย ซื้อไป ต่อไปฉันใช้พวกแกต่อขำๆคิดซะว่าฉันคือสุลต่านที่จะไม่พกเงินสดแต่พกแต่ทองก้อนตอนนี้เนี่ยยัดไว้ในกระเป๋ากางเกงเนี่ย ซึ่งมันเบียดกับหำฉันนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรซุกๆไว้ได้ 270,000 แล้วนะครับผมว่าจบที่ 300,000 แน่ๆเลยว่ะ ผมว่า นะได้ 300,000 ได้อยู่ผมว่าขายได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7-8 แสน เฮ้ยจ้า <laughs> รีบช้อนนี่ไงจังหวะมันเริ่มประมูลช้าแล้วหมดแรงแล้วสิพวกแก <laughs> เสร็จกูส่งกัน ได้แล้วอ่ะแล้วก็เอาไปส่งก่อนเลยครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยเดี๋ยวเอาไปขับบึ้นๆดูสักหน่อยแล้วกันนะอยากจะขับดูหน่อยเนี่ยไปเก็บ นี่ฟอร์รารี่แบบ ดูดีด้วย โอ้แรงใช้ได้อ่ะ แต่ว่าขอไปแต่งเพิ่มให้มันแรงกว่านี้เฮ้ยไอประชาชนชั้นสูงออกไปสิ ฟอร์รารี่จะเสีย <laughs> คันนี้เนี่ยผมว่านะสีดำ ไม่สวยว่ะ มันต้องสีประมาณ นี่สีมิ้นท์สีมิ้นท์ สีมิ้นท์ เฮ้ยสีฟ้า สีฟ้าได้สีฟ้าดูดีอยู่ สีฟ้าแล้วก็เอาแววๆด้วยทาน้ำมันเคลือบ <laughs> เคลือบนี่แด่โอ้แต่ล้อยังกากเลยเว้ยเห็นแล้วแบบไม่ได้ว่ะมันขัดลูกตาเดี๋ยวลูกค้าแบบโอ้โหรถสวยนะตัวมึงก็ไม่แถมล้อแม็กให้เราเลยมาแล้วครับ ใจะเย็นๆก็จะมาแต่งไง ใส่ล้อแม็กนี่เอาแบบระดับสุดริมทิ่มประตูใส่ racing kit ใส่เข้าไป ใส่ป้ายฟ้านี่เนี่ยรถก็ฟ้าป้ายฟ้าเข้าไปอีกกลืนไปเลยดิมองตัวหนังสือไม่เห็น <laughs> ตำรวจบอกรถมึงลืมติดป้ายทะเบียนครับอ๋อติดอยู่กับคุณตำรวจ แล้วใส่ โหล้ออันนี้ สลับเอาไปวิบากเลยเนี่ยดูแล้ว มันใช่อันเนี้ยสวย 5,000 ยัดไป เชี่ยดูเข้ากับล้อแม็กสุดๆเลยอะดูดิคันนี้ เจ๋งครับแต่ว่ายังไม่เจอ GTR เนาะ GTR เนี่ย ไม่รู้ว่ามันคือไม่รู้ว่าผมเคยเจอบ้างแล้วหรือเปล่านะเพราะว่าผมจำไม่ได้ครับแต่ว่าน่าจะยังไม่เคยเจอนะ เพราะว่ามันเป็นอัปเดตมาใหม่ยังไม่นานแต่ว่ามันก็น่าเจอบ้างสักรอบสองรอบแต่นี่ยังไม่เคยเจอเลยแบบสงสัยของแรน่าจะเป็นรถแรแน่ๆเลยหายาก คันนี้พังหรือเปล่า คันนี้ไม่พังเอาไปแต่งอย่างเดียวกับทำความสะอาดคันนี้ก็ไม่พัง ไม่พังเยอะทั้งนั้นเลยเว้ยพังซะบ้างก็ได้ <laughs> คันนี้แหละเอาไปแต่งสีถึงจะขายได้ไม่เท่าไหร่ก็เหอะแต่งไว้ก่อน สีแดงเลย โรอันนี้ละกันไฮเฮ้ย คันนี้ขายได้เท่าไหร่วะ ใส่ high class ไปไม่น่าจะคุ้ม เอาแบบ 3,000 เลย <laughs> แหมเกมมีตั้งล้านสองงบไปไหนยัดไปเถอะ ยัดไปเลย เสร็จแล้วก็อย่าลืมทำความสะอาดด้วยนะคราชไอ้ชี้โอ้ยเข้าเกียร์ผิดครับเข้าเกียร์ผิด โอ้ยดีที่เป็นพุ่มหญ้า <laughs> มันทะลุได้ จอดนี่แน่ขี้เกียจถอยรถเอาไว้มันตรงด้วยคันนี้ขอสีเขียวละกันแปลกๆตาดูหน่อยสักคันเนาะแล้วก็พรุ่งนี้วันศุกร์ มันไม่เปิดร้าน Car for Sale เนอะเพราะงั้นต้องลุ้นที่ประมูลแล้วก็ยังเหลืออีกคันหนึ่งไอ้คันนั้นยังไม่ได้ซ่อมเลยแต่ว่าไอ้คันนั้นอะราคาถูกเนอะเอาไว้ขับเองครับเอาไว้ขับเองไม่ต้องซ่อมหรอกนะนายน่ะจะเป็นรถใช้งานของฉันเผื่อว่าเอาไปประมูลอะไรเงี้ยเอาไปจอดนิ่งๆเอาไว้ละกันนะไอ้คันเนี้ยเอาไว้เดี๋ยวถ้าเกิดมีตังค์สัก 3-4 ล้านอ่ะผมจะค่อยซื้อแบบรถซุปเปอร์คาร์หรูๆเอามาขับเล่นสักคันหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขับคันร้ายๆไปก่อนเพราะว่าฉันจะไม่เสียใจถ้าเกิดชนมันพังอะนะแต่ถ้าเกิดขับซุปเปอร์คาร์ไปชน อะไรเงี้ยอันนี้กูโรก จดไว้แล้วก็ไปโน้นแล้วก็วันนี้ The Car Market อ๋อ วันศุกร์มันมีนี่ว่า ใช่วันศุกร์มีนี่ว่า Car Market แต่ว่าไม่มีประมูลนะ ก็ไม่เป็นไรไป Car Market ก็ได้ เผื่อเจอคันนั้นนี่ไงคันนี้มันหนึ่งคันแล้วแต่คันนี้ไม่น่าจะแพงมาก นี่ <laughs> คันนี้แหละ อุ้ยสองคันว่ะ เจอสองคัน ที่แบบเข้าตากรรมการน่ะตอนนี้เนี่ยมีอยู่สองคัน แต่ขอให้ผังเยอะๆนะเพราะว่าค่าซ่อมของฉันไม่เท่าไหร่แต่ค่าซื้อน่ะสิ skill ยังไม่ up อีกเหรอเอ้ยแต่ก็ใกล้ up อ่ะนี่ พอ up อีกนิดนึงก็ up skill ซ่อมได้แล้วนะครับเท่าไหร่เจ๊บอกมาเลยคันนี้ขับมา 56,000 กิโลแกราคาถูกๆ500,000เนี่ย530,000เลยเหรอแต่ขับมา 50,000 กิโลยังไงก็คุ้ม ผมขอสัก 420,000ได้ป่ะ รู้ว่ามันออกจะหน้าด้านไปหน่อยแต่ก็ขอ <laughs> โอ้โห รถไฟเป็นแสนเลยแหละตลกอีดอกตลกงั้นเอา47แล้ว47อย่างเงี้ยดีหน่อยได้470,000เอาไปเก็บเดี๋ยวนะสภาพมันยังไงนะไม่เยินเนอะเอาไปรอแต่งสีแล้วก็อีกคันหนึ่ง โอ้คันนี้เนี่ยขับมา 76,000 กิโล ราคาก็ 510,000 ครับนี่ถ้าเกิดเราเจอคันละ 300,000 นี่คือส้มหล่นเลยใช่ไหมเนี่ยส่วนใหญ่ไอ้คันแบบนี้จะ 500,000 ขึ้น 430,000 ละกันเอา ออกด้วยโอเคก็ดีเอาไปเก็บ ยังเหลือตั้งอีก 300,000 น่ะไอเนี่ยไม่ใช่ GTR ใช่ป่ะอันนี้ Mustang นะครับ Mustang GTR นี่ผมไม่รู้ผมขอถามคนที่เคยเล่นหน่อยละกันนะคุณเคยเจอบ้างหรือเปล่า เพราะว่า ผมเหมือนไม่เคยเจอนะ GTR เนี่ยใช่ป่ะ แล้วถามใครวะ <laughs> นั่นแหละผมไม่เคยเจอครับผมไม่เคยเจอ เพราะว่ามัน ไม่รู้รถแรร์หรือว่าหายากป่ะ ไม่รู้นะคันนี้นี่แน่นอน เหลืองทองหลอกขายระดับสุลต่านอีกเช่นเคย เสียงอะไร เสียงอะไรอะ คงไม่มีใครขับ โอ้ มันชนรถกู ทำไมชนรถกูอ๋อกูจอดไว้กลางถนนเองนี่หว่าโทษเดี๋ยวค่อยขับย้ายแล้วกันใส่เลสซิ่งไปเดี๋ยวไปย้ายรถแป๊บดีนะนั่นที่มันชนคันธรรมดา <laughs> คันที่เอาไว้ขับเล่นแล้วราคายังไม่ถึงหมื่นอ่ะ แล้วก็มันชนแบบผมแบบว่าขับซุปเปอร์คาร์มาแล้วแบบว่าเอาไปจอดแล้วชนเนี่ยบอกเลยเละแล้วคันนั้นน่ะต้องไปซ่อมอีก โอ้ยสะกิดนิดไม่เป็นไร ไม่ถึงตาย ดับเครื่อง โอ้ กูขอขบวนการ5สีแล้วกันต่อไปก็สีชมพูกันเนี่ยฉันอยากมีขบวนการเรนเจอร์เฝ้าบ้าน ขอชมพูเลย ใส่ drift kit บ้างแล้วกันนะแล้วก็ใส่ป้ายมั่วๆไปเลย ส่วนล้อนะเอาแบบ 5,000 ไปเลยครับล้อแบบเดิมด้วยล้อนี่แหละล้อเนี่ยผมว่าดูดีสุดแล้วผมว่าเดี๋ยวเราจะซื้อรถเก็บเอาไว้ในคลังเยอะๆเลยดีกว่านะเก็บสต็อกเอาไว้ครับก็คือแต่งเอาไว้จัดเต็มเลยยังไม่ต้องรีบขายก่อนหรอกเรามีเวลาอีกเยอะ <laughs> ตอนนี้ขบวนการ5สีเราเกือบครบแล้วอ่ะขาดแต่สีอะไรนั่นนึกก่อนสีอะไรวะยังมีสีอะไรอีกอะ5สีก็ครบแล้วนี่นี่ไง ขบวนการ5สีครบแล้วจะขาดก็แต่สีลุงแล้วละมั้งเป็นตัวละครลับแล้วก็รถที่ฉันเอาไปขับเล่นน่ะ เอ๊ะไหนๆก็ไหนๆแล้วขอไปแต่งไว้มันสวยๆหน่อยแล้วกัน แล้วชนเยินสักนิดหน่อยแล้วด้วยคันนี้ขอแต่งแบบนี่สีดำรถแห่งความมืด จะเอา กูลืมไปแล้วคันนี้มันแต่งไม่ได้ โอ้ยซื้อรถมาทั้งทีแต่งสีไม่ได้ทุเรศ <laughs> พวกแกเป็นอู่ขั้นเทพที่สุดในเมืองเวียกันเลยแกย้อมสีรถเก่าฉันไม่ได้อะ drift kit เหรอ ใส่ drift kit ไม่สี racing ดีกว่า เทอร์โบไนตรัสด้วยเห็นมีคนบอกว่าอยากเห็นผมติดเทอร์โบไนตรัสเอาไว้ขับบ้างครับได้เลยฮะไหนๆตอนนี้นี่ก็ไม่มีอะไรทำแล้วด้วยนี่ไงจะเงี้ยๆส่วนล้อแม็ก แต่แบบแหมรถขับเล่นมัน <laughs> ผมคิดอยู่ฉันจะยัดแพงๆหรือว่ายัดถูกๆไปดีนะ ไม่ต้องยัดละกันเปลืองตังค์นะ 3,000 ก็ 3-4,000 หรือ 5,000 ถ้าเกิดเรายัดไปแล้วมันไม่สามารถทำทุนได้นะไหนไม่ต้องยัดไปหรอกนี่เป็นความคิดของพ่อค้ายังไงล่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อความสวยงามนะมันก็อีกอย่างหนึ่งแต่ว่าผมไม่เน้นสวยผมเน้นใช้งานเดี๋ยวกดในตัสดูนะกด alternate นี่ไง มันจะแบบบูบู บูบูบู อ้าวดอมรถบินไม่ได้จะว่าไปมันมีที่แบบขับเนินอยู่นี่ว่าขับเหินเนี่ย นี่ไงขับเหิน ไนตัสไปดิ อ้ายยังโอ้เชี่ย วีแล้วไง วีแล้ว ชิบหายแล้วโอ้ what the fuck พระเจ้าเวทนารถกูเลย <laughs> อ้าวรถแกพลิกคว่ำมาเลยกลับมาเป็นเหมือนเดิมซะขอบคุณมากว่าแต่สภาพรถเหลือเท่าไหร่แล้ว20 เปอร์ความเคลอะนี้มันอะไรกันอันนี้มันรถหรือขยะมูลฝอย เกือบเต็ม 100% ตรงนี้มันที่เหินแต่ว่ารถคันนี้มันยังไม่แรงพอครับ ค่าความเร็วมันอยู่ที่70 กว่า 70-80 ไอ้นี่ว่าถ้าขับตรงอ่ะมันก็แรงอยู่ มันก็แรงอยู่โอ้ย มันยังแรงไม่พอมันต้องหารถที่แรงมากกว่านี้คันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันเก็บไว้ก่อนแล้วนี่มันอยู่ไหนเนี่ย คันนี้น่ะเก็บเอาไว้ก่อนมันยังไม่ใช่อ่ะมันยังไม่ใช่อ่ะซาร่าแล้วก็รถเดี๋ยวค่อยขายทีเดียวเลยค่อยขายทีเดียว แปลว่าไปซื้อรถแล้วก็ขายแบบเงินก้อนเนี่ยเฮ้ย ไม่ได้ดิเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไม่ทันแล้ว มันไม่ทันแล้วครับ แต่ว่า พรุ่งนี้น่าจะขายออกอยู่มั้งมาตั้งราคาก่อนแล้วกัน ออดี้ 17,000โอ้คันนี้นี่ขายได้สูงสุดอยู่ที่ 30,000 27,000 46,000 กิโล งั้นก็ขายไปสัก28,000ไป 30,000เลยแล้วกันแอร์เต็มแม็กซ์สุดริมที่ประตูแล้วให้เขาต่อเอาHonda CX อันนี้ไม่ได้อยู่ในพื้นที่รถไว้ขับเล่นเงี้ยๆเนี่ย แล้วก็แล้วแชร์ คันนี้เนี่ย 42,000 ถึง 47,000 อ๋อ 47,000 ไปเลย00สุดแม็กซ์สุดริมที่ประตูไปเลยแล้วก็เฟอร์รารี่คันนี้ 500,000 หรอกเลย อ๋อไม่คันนี้เนี่ยมันเฟอร์รารี่นะครับมันยังไม่ใช่ลัมโบ ถ้าลัมโบอ่ะขายได้ประมาณ 800,000 กว่าอันเนี้ย 500,000 แล้วกันนะ 500,000 ถ้าออกก็ขายเลยแล้วก็นี่ไงแลมโบคันนี้แหละนี่ 700,000 ถึง 820,000 อ่ะ เอาไป 800,000 เลยไม่ต้องเต็มแม็กหรอก 800,000 ผมว่ามันอาจจะซื้อเลยก็ได้ นะ และนี่ก็แลมโบอีกคันนึง 430,000 ขายได้ที่ 800,000 เหมือนกันแล้วก็เอา 820,000 ไมล์มันขับมา 76,000 800,000 อ่ะอันนี้เต็มแม็กแล้วกันตั้งไว้ขำๆ 820,000 ขำๆแต่ว่าถ้าเกิดออกฉันก็ขายจริง เสียแป๊บแล้วก็ไปนอนตื่นมา มีประมูลรถวันนี้นะครับ 5 โมงเย็น 5 โมงเย็นอย่างดี มีลูกค้ามาแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมขอทำความสะอาดรถก่อนใจเย็นนะคุณลูกค้าเก็บเวลด้วยใจเย็นๆลูกค้ามารัวๆแล้วอย่าเพิ่งหิวโหยสิพวกแก เสร็จ รถกูเยอะซะด้วยเดี๋ยววันนี้ปิดร้านก่อน <laughs> ปิดร้านก่อนวันนี้เนี่ยประมูลมัน5 โมงอ่ะยังมีเวลาขายเยอะขอทำความสะอาดรถก่อนกลับไป การฉีดน้ำไล่แม่ง ยังจะยืนมองอีกดื้อด้านอีพวกนี้ ก็ผมจะเอาอ่ะก็กูไม่ขาย <laughs> รอก่อนดิ รู้จักไหมใจเย็นๆขอทำความสะอาดรถเอาให้มันดูดีก่อนกูจะได้ปั้นราคาขายพวกมึงได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ทิ้งขยะ เสร็จ XP เราเท่าไหร่ละ มึงจะเหลือไว้10ทำอย่างนี้ต้องไปรับจ็อบพิเศษ <laughs> รับจ็อบในเมืองหน่อยละกัน รับจ็อบฉีดน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้เวล2แล้วนะเอ้ยได้XP มา2เวลแล้วก็เอาไปอัพไอ้นั่นอัพการซ่อมรถราคาถูกลงไอ้นี่แหละสำคัญในการซ่อมรถที่มันเยินระดับที่เรียกได้ว่ารถนั่นคือเศษเหล็กแล้วอะนะซ่อมได้ราคาถูกขึ้นแล้วก็ระหว่างฉีดนี่ก็ดูรถดีๆไปเลยด้วยละกันโอเคเสร็จบวก1 skill point อัพเลยไอเนี้ย เยี่ยบอยอัพไปส่วนที่เหลือนี่ คือบอกเลยหลังๆเนี่ยมันต้องเก็บตั้ง 400 XP ไงแล้วแบบกว่าจะ level up มาสักอัน <laughs> โคตรลากเลือดถ้าเกิดไม่เอาแต่ทำความสะอาดเนี่ยนะ มันยังเหนื่อยเลยต่อให้เรามีปืนแรงแล้วก็เหอะเพราะฉะนั้นเอาแค่ประมาณนี้ก่อนก็พอเพราะว่ามันสำคัญที่สุดก็คืออันนี้แหละนะถ้าเกิดนับเป็นขั้น2อ่ะที่ว่าเราต้องอัพอ่ะก็คือการซ่อมรถราคาถูกลงนี่แหละเดี๋ยวประมูลตอน 5 โมงเย็น รอดูครับ ส่วนระหว่างนี้นี่เดี๋ยวเราจะไปรอที่ร้านรีบๆขายเอาให้ออกสักคัน2คันหรือหมดร้านไปเลยก็ดีถ้าเจอเจ๋งๆมานี่ก็รีบคว้าโอ้คุณมาดูรถอะไรอ่ะ รถคันนี้อย่างงั้นเหรออ้าว คันนี้ก็ดีคันนี้ขายแพงกว่า <laughs> โอ้800,000ครับอู้ขอ400,000ค่ะจะให้กูขายแบบรถครึ่งหนึ่งเนี่ยนะเจอร้านอื่นไล่ไปคันนี้500,000 500,000เลยค่ะขอ407,000อย่างนั้นก็ลดลงมาเกือบแสนเลย <laughs> ก็เยอะอยู่ดีอะผมขอสัก470,000ล่ะครับได้อ้าว โอเคลดไป30,000ได้อยู่คันนี้มี2คนดูเจ๊คนเดิมหรือเปล่าอ่ะตะเกียต่อสักโคตรถูกขอซื้อ600,000แค่600,000นี่ก็ ดีกว่าอีเจ๊คนก่อนหน้านี้แต่ผมขาย750,000 600,000ค่ะงั้นรอก่อนฉันจะหาข้อเสนอที่ดีกว่านี้ <laughs> ผมขอ400,000ครับส่วนมึงเนี่ยกูไล่ออกจากร้านเจอร้านอื่นเจ๊รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ800,000เหรอ170,000ล่ะเฮ้ยคนนี้ต่อดี ขอ750,000ครับ750,000แล้วเย่ เอาด้วยดีอย่างเงี้ยดีโอ้โหคุณชายใส่สูทคุณนึกว่ามันจะมาจับเอเลี่ยนใจเย็นครับพี่ซื้อรถใช่ป่ะครับเท่าไหร่เหรอ30,000อ้าว พอบอกว่า30,000ปุ๊บมันออกไปเลยแหวะ30,000เหรอคิดแป๊บ22,000ผมให้27,000 22,000คือค่ะ25,000ละกันถ้ามากกว่านี้นี่ เจ้าร้านอื่นเอาก็ได้ แล้วก็อีก2คันโอ้คนนี้เอาขายคันนี้ก่อนคันนี้ก่อนผมว่าน่าจะสัก620,000ได้ป่ะ750,000เถอะครับ750,000ไม่เอาอ่ะ74เอ๊ะยอมลดให้10,000ไม่กูก็ไม่อี ไล่ไปจะขายคันอื่นก็ได้ตอนนี้มีอยู่1.5 ล้านแล้วเงินต่อรองได้อยู่ฉันจะไม่ขายกับคนที่ซื้อถูกเกินไปหรอกนะโอ้มีคนยืนรอนานแล้วไปเลยด้วยเว้ยยืนรอนานเกินแบบกูไม่ซื้อแล้วร้อน47,000งั้นเหรอพี่ชาย37,000ล่ะลดไป10,000ก็ดีนะ แต่ขอสัก40,000 45,000 37,000ครับ43,000แล้วกัน33เอาดีครับดีเอ้ยแล้วก็เจ๊มาใหม่คนหนึ่งตอนนี้5 โมงแล้ว5:20แล้ว <laughs> สายแล้วเจ๊ยืนรอตากแดดไปแป๊บหนึ่งแต่ว่าผมกลับมามืดเลยนะถ้าเจ๊ยังยืนรออยู่กูขายอะไรก็ได้บาทหนึ่ง แต่เจ๊ยังแบบว่ามีความอดทน แต่ว่าเจ๊แขกคงไม่รู้ ชนไปเลยวุบวับจ่ายตัวแบบยัดตังใส่กระเป๋ากางเกงแล้วก็แบบพี่ผมรีบ แล้วก็ขอดูหน่อยสิมีมาไหมมาไหมคันอื่นคันนี้ที่เป็นซุปเปอร์คาร์ออกที่ 49,000 อุ้ยคันนี้ หมื่น <laughs> ผ่านครับผ่านไม่เอา ออกไปที่ 19,000เฮ้ยคันนี้ 57,000เฮ้ยคันนี้ผมว่าดีเฮ้ยแต่สภาพเยินเนี่ยนะ เป็นไปได้เลยวะ คันนี้นี่ 74,000เข้าไปแล้วผมว่าแพงแน่เลยว่ะคันเนี้ย New Kiss Coupe โอ้มืดแล้ว เฮ้ย 79,000แล้วว่ะคันเนี้ยผมต้องขายได้ ราคาดีแน่ๆเลย ซื้อละกันอย่างน้อยก็สักประมาณสัก 180,000นะผมว่าถ้าเกิดขายอ่ะน่าจะออก 180,000อ่ะรีบช้อนรีบช้อน <laughs> จังหวะพวกแกเริ่มเหนื่อยในการโหวตเนี่ยกูรีบช้อนเลย แล้วก็คันสุดท้ายเฮ้ย SS ป่ะ อ๋อ RR มันไม่ใช่ SS RR เนี่ยเป็นรุ่นแพง 380,000เอาเลยคันเนี้ยฉันซื้อ เลยสุริมที่ประตู 435,000โต 30,000เดี๋ยว 20,000 พอ 20,000 เป็น 460,000 เป็นไงลงหนักเลยรถเฮ้ยมีสุลต่านตัดหน้าพี่กันเลยน้อง งั้นพี่เอาไป 7,000 กันแล้วกัน 7,000 เฮ้ย เฮ้ย ยังจะมีแข่งตัดหน้าอีกแก 500,000 ก็ไปแล้วคุ้มไหมวะเนี่ยกูซื้อมาคันนี้เนี่ย <laughs> กูเริ่มคิดหนัก คุ้มไหมวะ สกปรกนิดหน่อยเฮ้ยได้อยู่ต่อเลยโหลดช้าเนี่ยเสร็จผมแน่ๆไอเนี่ยได้แน่ เหลือ 900,000 ก็เยอะอยู่จีเจียครับ แล้วก็ ไปเอาไปเก็บไปที่บ้านก่อน วันนี้มันมืดแล้ว เก็บไว้บ้านแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาแต่งนะพรุ่งนี้เช้าสรุปวันนี้ก็ยังไม่เจอ GTR ว่ะคุณผู้ชมสงสัยน่าจะมันจะมานู่นน่ะเผลอๆวันที่100 <laughs> วันที่100อ่ะกูไม่รอหรอกนะวันที่100อ่ะเพราะว่ากูคงปิดกิจการแล้วปิดกิจการไปขายอย่างอื่นแล้วนี่ไง เฮ้ยมีลูกค้ามาว่ะค่ำคืนนี้เพิ่งเดินกลับเลยเนี่ย เฮียมีความอดทนอย่างใหญ่หลวงเลยเว้ยถ้าเกิดพี่ชายยืนรออีกนิดเนี่ยผมขายบาทนึงแล้วเสียดายว่ะ <laughs> เสียดายจริงๆเลยรับไปกลับไปนอนแล้วกัน โอเคก็โอเคผมก็สำหรับเกม Car For Sale Simulator นะครับก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนอนไป